คบกับแฟนค่ะได้ประมาณจะสี่เดือนได้แล้วค่ะ
ค่ะ
อืม
แต่ว่าเขาก็คือมีผู้หญิงอีกประมาณสามสี่คนได้เลย
โอ้โฮ เดี๋ยวนะ สี่ เดือน คบกันแป๊บเดียว
ค่ะ
แต่นี่คือหมายถึงว่าคบซ้อนเยอะมากเลยถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืม
ปริมจะยังอยู่ตรงนี้ทำไม
<chuckles> ใช่
เออ เท่านั้นเอง
มันก็เป็นคำถามที่หนูถามตัวเองว่าทำไมหนูถึงยังอยู่ตรงนี้
ค่ะ
Club Friday.
คนแก้เหงา
หนูคบกับแฟนค่ะได้ประมาณจะสี่เดือนได้แล้วค่ะ
ค่ะ
อืม
แต่ว่าเขาก็คือมีผู้หญิงอีกประมาณสามสี่คนได้เลย
โอ้โฮ เดี๋ยวนะ สี่ เดือน คบกันแป๊บเดียว
ค่ะ
แต่นี่คือหมายถึงว่าคบซ้อนเยอะมากเลยถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืม อันนี้เราไปรู้เองหรือเขาบอกคะปริม
หนูรู้เองด้วยค่ะเขาไม่เคยบอก
อืมจับได้ อ๋อค่ะ
หนูหนูรู้เองตลอดอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ค่ะ
คือจะรู้จะรู้ตลอดว่าเขามีคนอื่นอะไรแบบเนี้ย
ค่ะ ๆ
แต่ว่าการที่แบบว่าเราคบกับเขาแล้วเรารู้ว่าเขามีคนอื่น
แล้วเรา
ง่าย ๆ แบบเนี้ย แปลว่าเขาก็ ยังไงนะ เขาไม่ได้ปิดบัง หรือเขาปิดไม่เก่ง หรือยังไงนะ ทำไม
อืม
ทำไมรู้ไวจังแล้วรู้เยอะ ด้วย
รู้ทั้งรู้หรือเปล่า
ก็คือรู้อยู่แล้วว่าเขาเป็นคนนิสัยแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือแฟนหนูเป็นทอม
อ๋อ
อ๋อค่ะ
ค่ะ ๆ
ค่ะเขาเป็นทอมแล้วคือเรารู้อยู่แล้วว่าเขาเจ้าชู้มากเขาอะไรมาแบบนี้อะไรเงี้ยแต่เราก็ยังเลือกที่จะแบบว่าเออลองลองดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
แล้วก็คือทุกครั้งที่หนูรู้อ่ะก็คือก็คือเหมือนกับว่าก็เห็นเขาเล่นโทรศัพท์อะไรไปแล้วเราก็จะเออรู้อยู่แล้วแหละว่าเขามีคนอื่นเราก็จะไปจับมาดูว่าเขาคุยอะไรกันบ้างในแชทระยะเวลาสี่เดือนมันก็ไม่ได้นานเท่าไหร่ไม่ได้นานสักเท่าไหร่แต่ก็รู้มาตลอดว่าเขาก็ต้องไปหาคนอื่นแล้วก็เขาก็เหมือนแบบเรียกว่ายังไงมีผู้หญิงที่คุยเล่นๆก็ม
อืม อืม
อืม
ีอาจจะไปเจอฉาบฉวย
ค่ะ
แล้วก็มีทั้งผู้หญิงที่อยู่ในสถานะเดียวกับหนูก็มีค่ะคือ
อืม
อา
เขาไปมีอะไรกับคนอื่นด้วยเหมือนกัน
ค่ะ
แสดงว่าถ้าเทียบกันน่ะปริม หมายถึงว่าก็ไม่มีใครที่เขารักมากกว่าใครถูกไหมล่ะ ใช่เปล่า
ค่ะ
แล้วปริมดันเป็นคนที่ยอมรับเงื่อนไขนี้ได้ตั้งแต่ต้นนะ
ค่ะ
คือบางคนนะคะ ถ้าเกิดเราฟังใน
ใช่
Club Friday เนี่ยแบบ ว้าย มาถูก มารู้ทีหลังว่า อ้าว ฉันไม่ใช่คนเดียวเหรอเนี่ย
อืม ถูกหลอก
อา แต่อันนี้พอปริมดันรู้ทั้งรู้อะ มันเลยกลายเป็นเราเองยอมรับในเงื่อนไขเขาตั้งแต่ต้นหรือเปล่า
ตั้งแต่ต้นไม่คิดว่าเขาจะขนาดนี้ด้วยอะค่ะ
<chuckles> คือก็คิดไว้ประมาณนึง
<chuckles>
แต่ไม่คิดว่าจะเกินมาตรฐานไปมาก
ค่ะแล้วมาถึงตอนนี้รู้แล้วเป็นไงคะ
ค่ะ
อยากรู้อยากลอง
อืม
ตอนนี้ก็รู้แล้ว
มัน
ลองแล้ว
มันก็มันก็เจ็บหนักอยู่เหมือนกันนะคะคือเหมือนแบบว่าเราเคยไปเที่ยวด้วยกันอะไรแบบเนี้ยแล้วคือสิ่งที่เราเห็นเหมือนกับว่าเราเราอยู่ตรงหน้าเราทะเลาะกันอยู่ตรงหน้าอะไรแบบเนี้ยแล้วเขาก็คือจะมีผู้หญิงอีกคนเดินมาหาเขา
ค่ะ อืม
แล้วเขาก็คือขึ้นรถไปด้วยกัน
ค่ะ
แล้วพอตอนเช้าเขาก็มาโทรหาหนูมารับหนูกลับบ้านอะไรประมาณเนี้ยอันนี้คือเหตุการณ์แรก
ค่ะ
อืม
เหตุการณ์ที่สองที่ทำให้เราช็อตในหลายๆครั้งก็คือเหมือนเหมือนกันบางทีเราไปเที่ยวกันในร้านเหล้าอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะไปเต้นกับผู้หญิงคนอื่นไปแบบว่าคือใกล้ชิดแบบคอเคลียร์
อืม
จ้ะ
ค่ะ ๆ
แล้วก็เสร็จแล้วก็คือออกมาข้างนอก เขาก็มีการเหมือนลืมเราเมาแล้วลืมเรา ขึ้นรถที่จะไปกับคนอื่นไปหาคนอื่น
อ้าว ตายแล้ว อยู่ ๆ ก็กดปุ่ม delete ฉันออกไปเลยนะ
<chuckles> ค่ะ
ใช่ค่ะ ประมาณนี้อย่าง
เออ
นั่นแหละ
เงี้ย
ทั้งหมดทั้งปวงอะ ปริมเห็นกับตาตัวเองแล้วเนาะ
อืม
แล้วตอนนี้หนูตัดสินใจยังไงอะคะปริม
มันเหมือนเราต้องรู้คำตอบแต่เรายังไม่เลือกคำตอบนั้น
อืม แปลว่าหนูยังอยากเป็นแบบนี้ต่อไป
อืม
คือหนูร้องไห้ หนูร้องไห้เสียใจแบบหนัก หนักมาก หนักมากเลยจนตอนเนี้ยที่เรากลับมานั่งเล่าเรื่องเขาแล้วเราไม่ได้ร้องไห้แล้วอย่างเงี้ยค่ะ
เขารู้ไหมคะว่าเราเสียใจขนาดไหน
เขาบอกว่าเขารู้
อืม แต่เขาทำเนาะ แต่สุดท้ายแล้วอะค่ะ ก็ต้องยอมรับเนอะว่าเขาไม่ได้แคร์หัวใจเราสักนิดเลย ไม่ว่าด้วยเหตุผลอะไรก็ตามนะ ใช่ไหมคะ
ค่ะ
แปลว่าเขาไม่ได้รักเราอะปริม เรารักเขาอะ เราก็ไม่กล้ามีใครเนาะ ถามว่าทำไมอะคะ ปริมเองก็สามารถจะมีคนอื่นได้เหมือนกัน แต่เราก็ไม่อยากมี เพราะว่าเรากลัวว่าถ้าเรามีใครแล้วอะ เขาจะเสียใจ
ใช่หนูก็เคย
แต่เขาอะ เขาไม่เคยกลัวว่าเราจะเสียใจเลย
ก็เคย ค่ะ
สิ่งที่เขาทำใดๆที่ปริมเล่ามา พี่เชื่อว่าคงทำอีกเยอะเนอะ ที่เล่ามานี่คงเป็นแค่ตัวอย่าง แต่มันก็บอกชัดเจนเลยค่ะปริม
อืม
ว่าเขาไม่ได้แคร์น้ำตาหนู หรือเป็นห่วงหัวใจของหนูเลยอะ เพียงแต่ว่ามันอยู่ที่ว่าเราจะปล่อยตัวเองให้อยู่กับความเจ็บปวดแบบนี้ไปนานแค่ไหนเท่านั้นเอง
ค่ะ
เราอาจจะรู้สึกว่าไม่ได้ค่ะพี่หนูไปจากเขาไม่ได้ ทำไมจะไม่ได้คะ ใครๆเขาก็ไปกัน เมื่อเจอคนที่มาทำร้ายเรา เราก็ต้องวิ่งหนีอะ ไปปริมหนีไป
อืม
ก็ต้องเป็นแบบนั้นด้วยกันทั้งนั้นไง
อืม ค่ะ
จะให้พี่อ้อยพี่ฉอดบอกว่าปริมอยู่ต่อไปเถอะลูกเนี่ย
แล้ว
มันจะพูดกันได้ยังไงแบบนั้นน่ะ
แล้วเขาก็ณตอนนี้ที่ก็คือณตอนนี้หนูมารู้อีกอย่างหนึ่งคือเขาก็ยังไม่ได้เลิกขาดกันกับแฟนเก่าของเขา
โอเค
แฟนเก่าเขาที่เขาคบก่อนก่อนที่
อืมค่ะ
อืม
จะมามีหนู
พี่ว่าเขาไม่ได้เลิกกับใครสักคนนะปริม
คือหนูยังต้องรู้อีกเยอะ <chuckles>
ไม่ เออ ไม่ ไม่ใช่เรื่องประหลาดมหัศจรรย์เลย ปริมบอกอย่างเงี้ย ไป โอ้พี่คะหนูยังรู้
ค่ะ
อ๋อ ปริมเราอาจจะมีอะไรที่เรายังไม่รู้อีกเยอะมากเลยอะค่ะ
ค่ะ
เขายังเขายังใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันในทุก
อืม จ้ะ
วันอะไรแบบเนี้ยค่ะ
จ้ะ
นั่นไง แล้วคำถามคือ แล้วปริมจะยังอยู่ตรงนี้ทำไม
<chuckles> ใช่
เออ เท่านั้นเอง
มันก็เป็นคำถามที่หนูถามตัวเองว่าทำไมหนูถึงยังอยู่ตรงนี้
ค่ะ พี่ว่าหนูต้อง ค่ะ หนูต้องรู้ว่าหนูอยู่เพื่ออะไรก่อนเนาะ อยู่เพื่อเปลี่ยนแปลงให้เขากลับมารักเราคนเดียว โอ้โห พี่กล้ายืน ยืนยันการันตีว่ามันเป็นไปไม่ได้อะค่ะ คนที่มีวิธีคิดหรือทัศนคติในการใช้ชีวิตแบบนี้ พี่ว่าเขามีความเห็นแก่ตัวสูงมาก จนเขาไม่เห็นแก่หัวใจใครหรอก และหนูหวังอะไรกับคนนี้อะ
หนูก็เคยหวังว่าวันหนึ่งเขาอาจจะหันกลับมามองที่
เลิกกับทุกคนในโลกนี้หมดเลย แล้วมารักหนูคนเดียว ฝันไปเถอะปริม พี่กล้าพูด
ทั้งหมดมันอยู่ที่วิธีคิดกับตัวเราค่ะปริม ปริมต้องคุยกับตัวเอง ว่าปริมมีค่าแค่นี้หรือเปล่า ไม่ต้องมานั่งตั้งคำถามดราม่าว่าทำไมหนูถึงต้องยอมทน จริงๆหนูไม่ทนก็ได้ค่ะ เออ อันนี้พี่มองอีกแบบนึงว่าหนูไม่ทนก็ได้นี่ ทำไมเห็นอะไรไม่ดีแล้วหนูต้องเอาตัวไปเกลือกกลั้วสิ่งไม่ดีล่ะ กับการที่หนูตั้งตั้งคำถามว่าต่อให้เขาไม่ดีทำไมหนูถึงอยากจะลงไปเกลือกกลั้วกับเขาไม่ต้องค่ะ
ค่ะ
เอาคำถามนั้น
ไม่ได้ช่วยอะไร
ไม่ช่วยอะไรเลย
คำถามแบบนี้ไม่ได้ช่วยอะไร เออ
ค่ะ
จ้ะ
เจอคนที่ทำให้เราเจ็บเราจงถอยออกมาค่ะไม่อย่างนั้นเราจะเป็นคนเดียวกันกับคนที่ทำให้ตัวเองเจ็บอยู่นั่นแหละ
เจ็บและเจ็บมากด้วย
ใช่ค่ะ
ระยะเวลาไม่นานแต่คือมันเจ็บมากเลยเหมือนกัน
อันนี้เป็นอันที่พี่สงแอบสงสัยเหมือนกันนะคะหนึ่งไปรักอะไรตอนไหนขนาดนั้นในเมื่อเขาก็โชว์ความใจใจใจ
หลายใจมาโดยตลอด
เออโลเลมาโดยตลอดอยู่แล้วอะไปรักกับเขาขนาดนั้นได้ยังไง
อืม หนูก็หนูก็ไม่รู้เหมือนกันคือเหมือนกับว่าหนูคือด้วยความที่หนูไม่เคยเจอในสถานการณ์ในขณะที่หนูอยู่นะตอนนี้แล้วคือเหมือนหนูเป็นคนที่รักแฟนคนเดียวมาตลอดตลอดแบบเนี้ยค่ะ
ก็ให้แฟนต้องน่ารักด้วยอืม
ค่ะ ความรักของปริมมันเป็นความรักที่มีค่านะลูก หนูควรเก็บเอาไว้ให้กับคนที่มีค่าคู่ควรนะจ๊ะ
ค่ะ
เป็นกำลังใจให้หนูละกัน
ค่ะ
นะปริมนะ
นะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดู Club Friday จบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันนะคะ
Club Friday. คนแก้เหงา